สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนมาพบกับ ดอกของต้นตีนเป็ดน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตีนเป็ดน้ำนี่ดอกสีขาวนะครับเพื่อนสวยงามเลยนะครับของเลยนะครับเพื่อนนี่ครับ อันนี้คือดอกของต้นตีนเป็ดน้ำนะครับเพื่อนลักษณะดอกครับ ดูลูกครับเพื่อนนี่อันนี้ดูลูกเขาครับ นี่โอ้โหกำลังสวยแล้วเพื่อนในลูกนะครับ ลูกเขาที่เอาไปทำเป็นตัวมดตัวอะไรนะครับ ที่เห็นเขาขายในที่ต่างๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่ลูกเขาครับ นี่ผมพามาดูดอกเขาครับสวยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดอกสีขาวครับเพื่อนนี่สวยมากครับดูกลีบดอกเขากำลังจะบานครับเพื่อนนี่ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ ว่าดอกของต้น ตีนเป็ดน้ำนี่เป็นยังไงเพื่อนวันนี้ผมพามาชมครับเพื่อนนี่ครับ ดอกสีขาวสวยมากครับ นี่ครับเพื่อน เขากำลังออกดอกเลยนะครับ นี่ครับ นี่สวยมากครับเพื่อนครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ มาดูพุ่มไม้เขาครับเพื่อนเดี๋ยวผมพามาดูครับ นี่ครับพุ่มใหญ่ไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ใครมีพื้นที่บริเวณบ้านนะครับ ก็ปลูกเป็นไม้ประดับให้ร่มเงาได้นะเพื่อน เห็นไหมครับดูดอกเขาครับออกสีขาวนะครับ นี่ครับดอกเขาเป็นช่อครับเพื่อนๆนี่ นี่ผมถ่ายระยะไกลหน่อยนะครับนี่ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับต้นนี้นะครับ แต่พุ่มเยอะครับเพื่อนเป็นไม้พุ่มนะครับให้ร่มเงาครับ นี่ครับเพื่อนอันนี้คือต้น ตีนเป็ดน้ำนะครับ เพื่อนนี่ดูดอกเขาครับ สวยไหมครับ สวยมากครับสีขาวนะครับ ดอกเขาก็นี่กำลังจะบานเต็มเลยครับนี่ ดอกสวยมากครับเพื่อน ถ้าใครมีพื้นที่นะครับ ก็สามารถนำมาปลูกได้นะครับเพื่อน เป็นไม้พุ่มให้ร่มเงาครับ นี่ผมจะพามาดูลูกเขาครับ นี่เพื่อน เนี่ยลูกเนี่ยที่เอาไปทำเป็นตัวมดบ้างเอาไปทำเป็นไม้ ประดับตาม ต้น ต่างๆหรือเขาฤาษีมาใส่ก็ได้ครับเพื่อนนี่นี่ลูกเขานะครับ นี่ครับลูกเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ กินไม่ได้นะครับเพื่อน ลูกสวยมากแต่กินไม่ได้นะครับ สังเกตดูว่าผิวเขาจะไม่มีแมลงมาเกาะเลยแต่ว่ามีพิษนะครับลูกเขาเนี่ยครับ นี่ครับเพื่อนนี่คือลูกของตีนเป็ดน้ำนะครับ นี่ครับเขาจะดอกเขาจะสีขาวครับ นี่สวยงามครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ นี่ครับดูดอกดอกเต็มเลยครับ นี่ครับสวยงามครับเพื่อน ให้ร่มเงานะครับ นี่อันนี้คือ ที่ผมพามาชมก็คือ ดอกของต้นตีนเป็ดน้ำครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามครับ